สวัสดีครับผมนะครับ มีคนพูดว่า ถ้าทำคลิปทำนั่นทำนี่ ทำ YouTube ไม่ควรจะมาพูดเรื่องธรรมะ ชีวิตคนเราเกิดมาก็ เมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องต่อสู้ ต่อสู้อะไรครับ ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีชิงเด่น ต่อสู้เพื่อให้มีเงินมีทอง ต้องพูดว่า อะไรทำอะไรจึงจะรวย ทำอะไรจึงมีเงินมีทอง ทำแบบไหนจึงจะ ได้ตัวเลขที่แม่นๆ ทำอะไรจะทำให้ร่างกายแข็งแรง ทำอย่างไรจะทำให้ ชีวิตดีขึ้น ดังนั้น ถ้าพูดเรื่องธรรมะ100 คนเดินมา อาจจะมีสักหนึ่งคนที่หันมามอง ที่เหลือเขาก็ไปทำมาหากิน ก็ถูกครับ นั่นแหละครับ เพราะว่า เรายึดว่าเราเห็นว่า สิ่งที่เราได้มากายที่เรามีขึ้นน่ะ ก็คือสิ่งที่เราจะต้องมา ตามหาตามดูแลรักษา นั่นแหละครับคือทุกข์ จริงๆก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ การรู้ไว้เนี่ย บางครั้งเราอาจจะเกิดมาแล้ว แสนกับแสนกัน เพื่อจะ ขอโอกาสได้หันมาฟัง คนที่แสดงธรรมสักครั้งหนึ่งในชาติหนึ่งก็ได้ มันอาจจะเป็นการเริ่มนับหนึ่งใหม่คนนี้ เริ่มหันมาฟังธรรมแล้วนะ อาจจะแสนโกรธแสนกันที่แล้ว เจอคนแสดงธรรมไม่เคยหันมามองเลย เพราะว่าจะทำเพื่อปากเพื่อท้อง มีกายขึ้นมาแล้วมันก็ลำบากมีความทุกข์อย่างนั้นแหละครับ กายนี้คือรังโลก มีปากเล็กๆมีท้องแค่นี้ กินทั้งชาติ หาป้อนมันทั้งชาติ มันเหมือนกับว่าตัวเราเองนะฮะหาเลี้ยงตัวเองหาเลี้ยงกายนี่ นะครับมันก็ทุกข์เราหาตลอดชีวิตเพื่ออะไรครับ เพื่อหาอะไรเข้าไปในท้อง ผ่านปาก นะครับนี่แหละครับคือ รูปหรือขันธ์ห้า นี่แหละครับ เรียกว่าหนึ่งในขันธ์ห้าคือรูปนะครับผมนะฮะแค่รูปอย่างเดียวนะครับเราก็เหนื่อยกับมันแล้วว่าเวลาเราเกิดมาผ่านระบบปฏิสนธิ เราก็เลยได้กายหยาบนี้ขึ้นมานะครับทุกครั้งที่เราเคยเกิดเป็นมนุษย์เราไม่เคยหน้าตาเหมือนเดิม และชื่อก็ไม่ซ้ำนะฮะดังนั้นเราจะไปยึดอะไรมาก มีรูปแล้วนะครับ ถ้าจะเป็นความรู้สึกทุกข์ทุกขังเฉพาะในรูปเราก็คือเวทนา ทุกขังอันแรกก็คือเวทนาที่เกิดกับกาย พูดเฉพาะกายก่อนนะครับผมเวทนา3ก็มี1สุขเวทนา ความรู้สึกสุข 2ทุกขเวทนาความรู้สึกทุกข์3อันนี้ รู้ยากนิดหนึ่งก็คืออทุกขมสุข ความรู้สึกว่า ไม่สุขไม่ทุกข์ หรือคำเดียวง่ายๆคือ เฉยๆมันเป็นความรู้สึกที่ยากที่จะ เข้าไปสัมผัสได้เราก็เลยรู้สึกแต่ว่าเมื่อใดที่ร่างกายเรา มีความสุข อยู่แล้วมันสบายกาย นุ่มไม่แข็งกระด้างร่างกายไม่มีโรค ร่างกายไม่มีโรคแข็งแรง อันนี้เขาเรียกว่าความรู้สึกสุขเวทนา เมื่อใดที่เรารู้สึกว่า ไม่ทุกข์แสดงว่าเรากำลังรู้สึกสุข นี่แหละครับ ทุกขังอันแรกที่เกิดกับกายนะฮะก็คือความรู้สึก สุขกับทุกข์ แต่คำว่าทุกขังมันมีมากกว่านั้น เช่น ความเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนเดิมไม่คงเดิม เมื่อกี้แค่ความรู้สึกสุขทุกข์ เวทนาน่ะ มันก็เปลี่ยนแปลงแล้วครับสุขดับ ทุกข์เกิดทุกข์ดับสุขเกิด หรือไม่สุขไม่ทุกข์ มันก็ไม่เที่ยง ถ้าไม่เที่ยงเวทนานี้ก็เป็นทุกข์เห็นไหมแค่เวทนาก็เป็นทุกข์แล้ว นะครับส่วนร่างกายที่เป็นทุกข์ในคำว่าทุกขังเนี่ย นะครับมันมีมากกว่านั้นอีกก็คือความไม่เที่ยงอยู่ยังไงอ่ะมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆไม่คงเดิมอาจจะใช้เวลา ถ้ากรณีของรูปนะครับ มันมีการเจริญเติบโตแล้วก็มีการเสื่อมชรา อันนั้นก็เป็นทุกข์ สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์แสดงว่าร่างกายเนี่ย รูปเนี่ยก็เป็นทุกข์แบบนี้นะครับเห็นไหมครับมีความทุกข์ในสองแบบแล้วนะก็คือดังนั้นเราก็ได้เข้าใจคำว่าทุกขังอันที่สองก็คือ คำว่ามันไม่เที่ยงไม่แน่นอนเนี่ย ร่างเราเนี่ย ไม่คงที่ไม่คงเดิม แปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ นะเข้าใจกันว่าทุกข์อีกอันหนึ่งแล้วนะครับผมนะครับ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ครับสิครับ